ขอย้อนไปเรื่องซีรีส์อีกนิดนึงเนาะด้วยความที่ของเราเป็นเรื่องแรก
ค่ะ
เรื่องพี่ใหญ่เนาะเออ
ที่จะได้ดูเป็นเรื่องเปิดตัว ความกดดันมันมีมากน้อยแค่ไหนเพราะส่วนใหญ่เรื่องแรกมันจะเป็นเรื่องที่หลายคนลุ้น อืมคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คาดหวัง
เอาใครกันก็ได้
สำหรับหนูก็ยอมรับว่ากดดันค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้รับได้รับโอกาสใหญ่ ๆ แบบนี้มาค่ะ แล้วก็ทำเต็มที่มากๆ ทุ่มเทให้กับโปรเจกต์นี้ทั้งแบบเรียกได้ว่าแบบทุ่มให้สุดชีวิตเลย อยู่กับตัวโปรเจกต์เนี้ยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องตัวละคร character โรสค่ะ หนูอยู่กับ น้องโรสประมาณแบบหลายเดือนอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ปล่อยเลย
ใช่ค่ะ ก็อย่างแอฟก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็กดดันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นพี่ใหญ่ด้วย เป็นเรื่องแรกของโปรเจกต์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราสองคนเป็นการแสดงคู่กันครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ได้ on air ทางช่อง เจ็ด เอช ดี อีกต่างหากอะไรเงี้ย คือหลาย ๆ อย่างเป็นเป็นครั้งแรกของตัวเองเต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นนอกจากที่ตอนการทำงานตั้งใจมาก ๆ แล้วนะคะ ตอนที่ on air เนี่ยก็คิดว่าจะต้องแบบว่าโปรโมทเต็มที่เนาะ อยากเชิญชวนแฟน
ค่ะ
ๆ ให้มาดูจริง ๆ เพราะว่าอย่างทาง production ที่ทราบกันดีว่าโหทุ่มทุนมาก ๆ นะคะ location สวยมาก ๆ อย่างเรื่องเราก็ไปถ่ายไร่ดอกไม้แบบสวยไร่ผักอะไรเงี้ย
ไรเลย
คือทุกอย่างตั้งใจมาก ๆ ค่ะ ก็อยากจะให้ติดตามรับชมกัน
ความกดดันนะคะมันยังไงบ้างมันมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนพอรู้ว่าทุกคนแบบคาดหวัง เรื่องแรกต้องปังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบอ่ะชนะหนึ่งก้าวชนะก้าวแรก
ก็อย่างแรกเลยคือแฟนๆนิยายก่อนค่ะเป็นด่านแรกที่เราจะต้อง
อ่า
ผ่านไม่ได้
ผ่านไปให้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาคนอ่านนิยายเนี่ยเขาก็จะ imagine ภาพในหัวอยู่แล้วว่าพี่ดินกับน้องโรสในนิยายเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหน ซึ่งก็โชคดีที่
อืม
feedback ออกมา บอกว่าเออเออเราแบบเหมือนออกมาจากในนิยายเลย แล้วที่สำคัญคือมันจะมี fact อันนึงที่แอฟก็อ่านนิยายเหมือนกัน แล้วก็อายุของพี่ดินกับน้องโรส และอายุของแอฟกับน้องมิ้มในชีวิตจริงตรงกันเป๊ะเลยอะค่ะ คือห่างปีเท่ากัน
อ๋อ
หกปีค่ะ
และอายุเท่ากับในนิยายเลย ก็เลยรู้สึกโอเค
ใช่
เป็นกำลังใจให้เราแล้วว่าอย่างน้อยอายุอายุก็ตรง ใช่ค่ะ
ตอนแรกจะอ่ะอ่ะกดดัน
ส่วน อะ ส่วนความคาดหวังของแฟนๆนิยายค่ะ หรือว่าพี่ๆทั้งพี่ๆแฟนคลับทั้งสี่บ้านบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าตัวนิยายค่ะ กับตัวซีรีส์ที่ออกมา ตรงปกแน่นอนค่ะ ไม่ได้มีแบบ เนื้อเนื้อเรื่องเขาตรงเนาะ
ใช่ ก็อาจจะมีการการตีความหรือว่าสอดแทรกมุก
ใช่พี่ฟินทำการบ้านดีมาก
หรือว่าไฮไลท์ต่างๆ ที่อาจจะนอกเหนือจากนิยายบ้าง แต่ว่าเส้นเรื่องเนี่ยยังคงเดิมนิยาย
อืม
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ คือใครที่อ่านนิยายแล้วต้องมาดูซีรีส์อยู่ดี
อืม
เพราะว่ามันจะมีบางมุมที่ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเป็นไฮไลท์พิเศษที่เพิ่มเข้ามาเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็พี่ดินกับน้องโรสในนิยายกับในซีรีส์อาจจะแบบเพิ่มความแบบเผ็ด
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอุ๊ย
อุ้ย spoil เลยเหรอ
อุ้ย spoil เหรอ
อุ๊ย
อ๋ออ๋อโอเคเอ้ยเมื่อกี้ใครพูดอะไรอ่ะ
อุ๊ย <laughs> เผ็ดในด้านไหนเอ่ย
อันนี้ต้องมารอดูค่ะ
อ๋อ ตอนแรกจะนัดดูด้วยกันไหมคะดูด้วยกันเลยสองคน
อ๋อใช่วันที่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมอยู่ด้วยกันพอดีค่ะ
อยู่ด้วยกันนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็อาจจะมีอาจจะมีกิจกรรมพิเศษที่ที่อาจจะได้เอ่อให้แฟนๆได้ได้รอชมพวกเราก่อนที่ซีรีส์จะ on ด้วยค่ะ
อ๋อจะมีเล่นอะไรเป็นพิเศษไหมแบบเผื่อจะชวนมาเล่นแคมเปญกันดู react
กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ react ตอนแรกแล้วดูกันแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุก
มีแน่นอนค่ะมีแน่นอนแต่ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวรอทาง
บอกได้เลยว่ามีแน่นอน
Official ประกาศดีกว่า
อ๋อก็คือแฟนๆรอรอได้เลย
รอได้เลยค่ะ
รอรอได้เลยค่ะ
ขออนุญาตถามตอนเย็นจะมี fan meet ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ นี่ด้านหลังเราเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นการเปิดบ้านวาทินวณิชนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เชื่อว่าแฟนๆหลายคนก็อาจจะทยอยมาแล้วตั้งแต่ห้างเปิดนะคะ แล้วก็
อ่า
ยังมีบัตรที่ยังสามารถซื้อกันได้อยู่นะคะ รวมถึงสตรีมมิ่งก็สามารถซื้อได้ด้วยนะคะ ที่ Thai Ticket Major รับรองว่าแบบเซอร์ไพรส์เยอะมากๆเลย อยาก spoil ไหมคะ
spoil นิดนึงค่ะว่าโชว์พิเศษจากพวกเราเนี่ย รับรองว่าทุกคนฮอปแน่นอน
เออ
อ่า
ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เห็นจากที่ไหนอีกหรือเปล่า
อ่า
ไม่ใช้ stand-in แน่นอนใช่ไหม
ไม่ไม่ใช้ stand-in ค่ะ
เออ
ตัวจริงล้วนๆ
เออ
คิดว่าแฟนๆจะ react แบบไหนพอเจอช็อตนี้เข้าไป
เจอโชว์ของเรา
react ยังไงคะ
เออตอนเจอ
เอ
เออเออฮอปฮอป
อ ฮอปฮอป
เตรียมหมอนอย่างเงี้ยเหรอต้องเตรียมหมอนมาให้ไปด้วย
อุ้ย
อุ้ยเตรียมหมอนเตรียมผ้าห่ม
อย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะ
มาหรือเปล่า
อาจจะเอ๊ะเอาเอาเอามาทำอะไรคะเอามาฉีกหรือว่า
มันฟินมาก
อ๋อ
อ่า
ฟินจิกหมอนเนี่ย
เมื่อกี้ก็ไปซ้อมกันแล้ว แค่โชว์เปิดพูดเลยว่าต้องฮือฮาแน่นอนแน่นอนค่ะ
ได้เป็นมีมแน่นอนอุ้ย
เอ้ย
spoil อีกแล้ว
เอออะอย่างคู่ของเรามาร่วมงานครั้งแรกก็คือดูสนิทสนมมักจะแบบไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆใช่ไหมรอบนอกรอบนอก
เคมีเคมีคลิกเลย
คือเอาจริงแอปเจอมิมมากกว่าแม่ตัวเอง
อุ้ย
เพราะว่า
หนูจะ
เพราะว่าคุณแม่นอนนอนเร็วอะแอปกลับบ้านถึงก็ดึกอ่ะไม่เจอแม่แล้วออกจากบ้านก็ตั้งแต่ตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ไม่เจอแม่อีก <laughs> ก็จะเจอเขาทุกวันเจอกันทุกวัน
หนูอะสนิทกับหมาพี่แอฟกับน้องจีมากกว่าแบบแมวหนูแล้วอ่ะ
ใช่เขาเขาเจอคือเขาจะมาที่บ้านแอปแล้วเราก็ออกไปพร้อมกันเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
ค่ะทุกวัน
ยค่ะ
มารับที่บ้าน
เลย
บ้านบ้านอยู่ใกล้
เหรอ มารับที่บ้านเหรอคะ
บ้านใกล้กันค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ้าเหรอ
แล้วค่อยมานอนกัน
ว้าย
นอนค้างที่บ้าน
อนาคตก็ไม่แน่ค่ะ
อ่า
อาจจะ
มี
พี่ขอไปนอนหน่อยนะ
มีมีคุยไว้แล้วว่าหนูคิดว่าอนาคตหนูตื่นไม่ไหวแน่หนูขอนอนบ้านพี่ละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาอันนี้มีคิดอนาคตร่วมกันแล้วเหรอ
อุ้ย
เอ้า
ขอไม่ตอบเลยเงียบไปเลย
ไม่เป็นแล้ว
หมายถึงว่าอนาคตการทำงานค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็นึกว่าอะไรพวกพี่เป็นคนคิดเยอะ
อ๋อค่ะ
อ่ะแล้วแฟนๆของคู่คู่อื่นด้วยค่ะตอนเย็น spoil คู่อื่น
อ๋อ
เออ
อ่า spoil ให้เพื่อนๆหน่อย
แน่นอนค่ะอย่างที่บอกว่าทุกๆคู่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ
มีเซอร์ไพรส์
แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆที่คิดว่าจะมีโชว์อะไรแล้ว อาจจะเห็น spoil จากทาง Official แล้ว มีมากกว่านั้นอีกมาก ใช่ดังนั้นพลาดไม่ได้บอกเลยว่า
อืม
อย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะหาดูได้ที่ไหนอีกหรือเปล่า
อืม
ยังไงบัตรยังเหลือนะคะ
อืม
ซื้อได้เลยแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรทางสตรีมมิ่งค่ะ
ใช่ ใครที่มาไม่ได้นะคะ ก็สามารถดูผ่านสตรีมมิ่งได้เนาะ
อ่า
ก็ราคาดีมากด้วยนะคะสำหรับถ้าเทียบกับโชว์ใช่ราคาน่ารักค่ะ
ราคาน่ารักเหรอ อ่า อ่า
ราคาน่ารัก
เห็นว่าไปดูคอนเสิร์ตมาด้วยกันเหรอคะใช่ป่ะ
อ๋อใช่ค่ะ ไปดูคอนเสิร์ต <laughs> มาด้วยกัน
หลายคอนเลย
หลายคนด้วย
อ๋อละคร
ใช่
แต่ว่าล่าสุดก็คือพี่แอฟอะพาหนูไปดูคอน
ด้วย
ทไวซ์มาขออนุญาตพูดถึงนะคะ เพราะว่าพี่แอฟอยากให้หนูเรียนรู้
อ๋อ
เรื่องแบบ perform อะไรอย่างงี้
อ๋อใช่ใช่ค่ะ ก็เลยชวนแอปชอบดูคอนเสิร์ตอยู่แล้ว แล้วก็ชอบวง girl group อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ
Twice เนี่ยเป็นวงหนึ่งที่ perform เขาแบบน่ารักมากแบบจริตจะก้านเขาดีก็เลยอยากให้น้องไปดูด้วยกัน น้องชอบโมโมะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็
อันนี้ก็คือตอนนี้เป็นเพื่อนดูคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมก็คือต้องคนนี้แหละถ้าไปคอนเสิร์ตต้องคนนี้แหละ
โอ้ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ ก็คือแบบชอบฟังเพลงเหมือนกันอะไรเงี้ยฟังทุกแนวทุกสไตล์
อ๋อ
เวลาว่าเวลาที่เรามีความสุขก็อยากให้คนนี้อยู่ข้างๆถูกไหมคะ
มัน
<laughs> ใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออสาววายร้อยเปอร์เซ็นต์
สาววายสุด
อืมสาววายเป็นไงบ้างคะได้ได้
แล้วเป็นเออเวลาไปไปด้วยกันเป็นไงบ้างเวลาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันพิเศษกว่าไปคนเดียวหรือไปกับคนอื่นยังไงบ้าง
อืม ยังไง อืม
คือมีวันหนึ่งที่หนูคุยกับแบบพี่ๆในค่ายว่าหนูรู้สึกว่าพี่แอฟไม่เหมือนแบบเป็นพี่แต่ว่าเหมือนเป็นเพื่อนสนิทหนูคนหนึ่งอะ
อ่า
คือเหมือนแบบเขาเป็นเขาเป็นเพื่อนเล่นหนูไปแล้วอะ
เอาไม่ อ๋อ
ค่อนข้างที่จะติงตองประมาณนึง
ๆอ้าว <laughs> ก็แอปอายุห่างกับน้องหกปีค่ะ
อ๋
หกปีค่ะ
ห่างห่างกันเยอะแต่ช่วงแรกก็น้องอาจจะดูเกรงๆเพราะแอปโตกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็เหมือนโดนละลายพฤติกรรม
อ
ก็เริ่มเล่นเล่นหงเล่นหัวกันแล้ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ขอโทษนะคะ
อ่ะ
อืม
ก็คือ happy ใช่ไหมทุกครั้งที่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันไปแชร์ moment กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็สนุกค่ะก็คือเหมือนรู้ทางกันแล้ว
happy ค่ะ
อ่า
ใช
ว่าแบ่ บไม่ไม่ต้องอืม
รู้ใจอย่างนี้เหรอ
เอ้ยชงเข้มมาก
เขียวเข้มมาก
แล้วอืม
หนูรู้สึกว่าแบบไลฟ์สไตล์เราเข้ากันเนาะ
อ๋
อ๋อใช่ค่ะ
มาก
อ
ใช่
แสดงว่าเคมีความคลิกอะไรคือเข้ากันได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเลยรู้สึกแบบว่าสนุกสบายใจค่ะแบบทำอะไรก็ได้ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปมูกันที่เชียงใหม่ด้วย
สนุกไปไหนไปกัน
ไปไป
ใช
อืม
ไหนนะคะ
่
ไปพูดได้พูดได้ใช่ไหมคะว่า
มูที่เชียงใหม่
ไปไปวัดม่อนกูเวน
อ๋อ
ใช่
แบบต้องไปอันนี้แบบทุกคนบอกต้องไปอะไรเงี้ยน้อง
อ๋อ ทำบุญ
น้องฟรีนก็เพิ่งเอาด้ายแดงจากม่อนกูเวนมาให้พวกเราด้วยนะคะ
อืม
ให้แจกทุกคนเลยในในโปรเจกต์นี้
อุ๊ย อ๋
อืม
ใช่
อ
ให้
เดี๋ยว
เคยได้
ไปขอเรื่องขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษป่ะคะความรักไหมคะ
อ๋อเนี่ย แน่นอนว่าต้องก็โปรเจกต์นี้ก่อนนะคะอ่าเขากำลังจะ on air แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ เราต้องแบบมูเต็มที่ค่ะ
อืม
ใช่
นอกนอกจากไปดูคอนเสิร์ตเรามีแบบไปไหนมาไหนกันทริปอื่นบ้างไหมไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมี moment แบบนั้นบ้างไหม
ถ้าช่วงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราผ่านเราเพิ่งผ่านช่วงการแบบออกกองแล้วเราก็มีวันพัก พอวันพักพวกเราก็รู้สึกว่าอยากพักกันบ้างอะค่ะ ก็เลยชวนกันออกไปแบบเที่ยวในกรุงเทพนิดๆหน่อยๆแบบเป็นการแบบเติมพลังชีวิตให้
ใช่ ใช่
อ๋
แบบ
ไปถ่ายรูปชอบถ่าย
อ
ใช่
รูปกันนะคะ
ชอบถ่ายรูป
อย่างน้องมิมนี่เขาจะรู้จักช่างภาพเก่งๆเยอะมากอะไรเงี้ยเขาก็จะนัดช่างภาพมาถ่ายรูปให้เรา
แสดงว่าก็คือไปไหนมาไหนด้วยกันเรื่อยๆตอนนี้ก็ขาดกันไม่ได้อย่างนี้ใช่ปะ
<laughs> ก็ก็น่าจะคิดถึงถ้าไม่เจอ
โอ้ย
เป็นไงพี่มิมพี่มิมรู้สึกไงบ้างคำพูดนี้
หนูเขิน
เนาะ
<laughs>
เช็คเช็คกระแสคู่ของตัวเองเป็นยังไงบ้าง
อืม
moment หรืออะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์จากแฟน
เออคนมาฟินคนมาแบบว่า
หนูรู้สึกว่าความเป็นคู่เราอะเรา
เชียร์
เราพยายามแบบใส่ความเป็นตัวเองลงในทุกๆคอนเทนต์ซึ่งแบบแฟนๆอินเตอร์หรือว่าแฟนๆในไทยใน TikTok อ่ะเขาจะชอบพวกเรามากเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะติงตองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าแบบว่าดูใน TikTok เนี้ยค่ะ ก็จะจะเห็นคอนเทนต์ของเราที่ที่จะมีความแบบสุดท้ายจะมีฉีก มีแบบแหวกจากคอนเทนต์ปกติทั่วไปของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ inter fan จะชอบมาก ถ้าเกิดไปดูคอมเมนต์จะคือเป็นภาษาต่างประเทศซะเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนไทยก็จะแซวแบบว่าแอบแบบไม่กล้าแซวเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ inter fan จะแบบโอ้ชอบมากอะไรแบบเนี้ย
ๆส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ประเทศอะไรกัน
ก็แถวโซนแบบฟิลิปปินส์สเปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไปโซนนั้นเลย
ใช่
เวียดนามก็มี
นั่นก็มี
อื
ใช่
มอ่ะ
ใช่ค่ะ ทุกคนแบบว่าบอกเราตลก <laughs> บอกว่าคู่นี้แบบว่าแบบ crazy มากแบบว่า
อ่า
ใช่เรียกเสียงหัวเราะให้เขาได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะโอเค
อ่า อ่ะฝากฝากซีรีส์เราด้วยแล้วก็แฟนมีตตอนเย็น จ้ะ
ได้ค่ะ ฝาก fan meet ก่อนไหมแล้วก็เข้าซีรีส์โอเค
เออ อ่ะแฟนมีตก่อนได้
ฝาก
พี่ก่อน
อ๋อโอเคค่ะ ก็สำหรับงานวันนี้นะคะ Four Element The Grand Unveiling นะคะ ก็ยังสามารถซื้อบัตรกันได้อยู่นะคะ โชว์ของพวกเราเนี่ยพิเศษมาก ๆ นะคะ ทุก ๆ บ้านเลย มีเซอร์ไพรส์เต็มที่นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีแค่โชว์ อาจจะมีอย่างอื่นให้ทุกคนแบบว่าสนุกสนานกันแน่นอนนะคะ รวมไปถึงสตรีมมิ่งนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถมาที่งานได้ในวันนี้นะคะ สามารถรับชมผ่าน live streaming ได้ด้วย สามารถซื้อบัตรได้เลยนะคะที่ Thai Ticket Major ค่ะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ส่วนซีรีส์ของเรา
ก็ขอฝากเรื่องวิวาห์ปฐพีในโปรเจกต์ Four Elements นะคะทุกคนขอให้ทุกคนอะไรดี
คอยติดตามพวกเรา
ใช่
วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะคะ ก็ สองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ดเอชดีและเวอร์ชัน
เจ็ด เอชดี
uncut นี่ยิ่งห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เป็นเวอร์ชัน uncut อยู่ที่ไอฉียี่นะคะ เวลา สามทุ่มครึ่ง ก็จะได้รับชมพร้อมกัน spoil หน่อยไหมว่า อี พี แรกมันจะประมาณไหน
อี พี แรกนะคะก็จะเป็นการเปิดเรื่องที่ เริ่มมีปมเข้ามานะคะ
อืม ก็อาจจะมีความดุเดือดเชือดเฉือนนิดนึง
แบบว่า ดุเดือดใช่
อ๋อ แล้วก็วันนี้นะคะจะได้รับชม trailer ตัวเต็มของพวกเราด้วยนะคะ
อ่า
เวลาประมาณสองทุ่ม
สองสองทุ่มครึ่งค่ะ
สองทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะได้ชม trailer ของเราด้วย อาจจะมีอะไรที่แบบมากกว่าตัว teaser แน่นอน ก็อยากให้รับชมกันนะคะ
อืม ขอขออนุญาตอีกคำถามหนึ่งขออนุญาตมิมด้วยนะลูก
ค่ะ
แอปเปิลขอถามเรื่องนิชาเพื่อนรักหน่อยได้ไหมคะก่อนหน้านี้ก็จะมีประเด็นขึ้นมาอะไรเงี้ยเราได้ให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ แน่นอนค่ะ ก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้ว วันนี้นิชาก็อาจจะมาให้กำลังใจแอฟด้วยนะคะ
มาเซอร์ไพรส์ใน
<laughs> ใช่
fan meet เหรอคะ
เอ่อ ชวนมาดูค่ะ แต่ว่าเขา
อ๋อ
เขา เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเสร็จงานกี่โมง แต่ว่าถ้าเสร็จแล้วก็จะตามมานะคะ ก็ทุกครั้งที่แบบเพื่อนแอฟไม่ว่าใคร ไม่ ไม่ ไม่ใช่แม้กระทั่งนิชาคนเดียวมีปัญหาเนี่ย แอฟก็จะให้กำลังใจอยู่แล้ว แต่ว่าเราอาจจะไปทักไปในส่วนตัว หรือว่านัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆของแอฟทุกคนเนี่ยเป็นคนที่แบบมีพลังบวก แล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะ ดังนั้นเวลาที่แบบเขาออกมาพูดออกมาปกป้องตัวเองเนี่ย แอฟเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเขาอยู่แล้ว
อืม ตอนนี้ยังนิชายังเครียดหรือยัง ไม่สบายใจอยู่ไหมเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจตอนนี้
ไม่เครียดเลยค่ะ
ไม่เครียดเลย
ไม่เครียดเลยค่ะ ก็เหมือนเขา เขาได้ เขาได้พูดออกมา ได้ ได้ defend ให้กับตัวเองแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เบาลงแล้ว เขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วค่ะ
อืม
ตกใจไหมครับกับที่พี่เขาโพสต์ story ออกมาเพราะปกติพี่พี่ชาเขาไม่โพสต์
อืม
คือก็ไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าเข้าใจว่าเขา เขาเจอกระแส ต่างๆแบบนี้มาตลอด อย่างเราเป็นเพื่อนเองเราเห็นเราก็ยังแบบแอบหงุดหงิดนิดนึงเนาะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วทำไมถึงเขาไม่อยากพูดถึงแล้ว แบบทำไมถึงคนยังพูดถึงอยู่เลยอะไรเงี้ย การที่เพื่อนออกมาพูดแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันได้เคลียร์ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อน
แสดงว่าปกตินิชาก็ไม่ใช่คนแบบนี้ใช่ไหมที่จะแบบออกมาแบบ
ชี้แจง
อ่าชี้แจงหรือสู้กลับแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ปกติเขาก็จะอยากให้ ให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีนะคะ ไม่อยากให้กระทบกับใครอะไรเงี้ย
รู้สึกยังไงที่เพื่อนเราเห็นเพื่อนเราในเวอร์ชันนี้
แล้ว
ก็ใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เฮ้ยเจ๋ง แบบ นิชาออกมาพูดสักที
อ่า
ใช่ค่ะ อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบเพื่อนเป็นยังไง พอเห็นปุ๊บก็รีบทักไปเลยว่ารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้เพื่อนเขาเคยมีการระบายความในใจออกมาให้ฟังบ้างหรือยังคะ
อืม เขาแค่บอกว่าไม่อยากพูดถึงเท่านั้นเองค่ะแบบว่าหืมายถึงบอกกับเพื่อนๆด้วยว่าแบบ
อ ม
เออ อย่าพูดถึงเรื่องนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าอยากให้ทุกอย่างผ่านไป เพราะว่าเขาก็อยากไปข้างหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเชื่อเชื่อว่าเพื่อนรับมือกับทุกปัญหาได้
ใช่ค่ะ นิชาเป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนเก่ง แล้วก็คิดบวก ดังนั้นเวลาแบบเจอปัญหาอะไรเนี่ย มันอาจจะมีบ้างที่แบบสะกิดหัวใจเขา แต่ว่าหลังจากนั้นเขาจะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณนะคะลูกขอบคุณ
อา โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณค่ะ